kt-finance ค่ะ จะได้ผลจากดอกเบี้ยขาขึ้นยังไงครับ อาจจะมองเป็นภาพรวมของกลุ่มนี้เลยละกันเป็นการวิเคราะห์นะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึง10นาทีละ จะได้ให้เป็นกลุ่ม2ฝั่งให้เห็นชัดเจนเลย ไอดีคะ เอาคุณอ้นก่อนละกัน เอาภาพรวมให้เห็นหน่อย
ผมคิดว่าได้ผลประโยชน์ครับจากการขึ้นดอกเบี้ยแต่ ต้องกลับไปดูอย่าง10 year treasury yield อะครับตัวพันธบัตรอายุ10ปีเนี่ยมันขึ้นไปถึง 2.76 เอ้ย 2.176 นะครับประมาณ 2.2 ซึ่ง
สูงมาก
นั่นหมายความว่ามันรับการขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วนะครับในตลาดตราสารหนี้ ในมุมที่ผมจะบอกคือ โอเคมันอาจจะขึ้นได้ต่อแหละแต่ผมคิดว่า upside คงไม่เยอะแล้วอันนี้ในแง่ของดอกเบี้ยส่วนในแง่ของ valuation เนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มพวกเนี้ยมันฟื้นตัวขึ้นมาตั้งแต่เขาเปิดเมืองเมื่อปีที่แล้วแล้วเพราะงั้นแล้วผมมองว่า
ใช่
valuation มันไม่ได้ถูกมันไม่น่าสนใจแล้วก็ ปัจจัยหนุนเนี่ยนอกจากเรื่องของดอกเบี้ยแล้วก็ต้องไปดูเรื่องของ loan growth ด้วยผมว่า loan growth มันขึ้นมาแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับพวกแบงก์ต่างประเทศ รวมไปถึงไอการตั้งสำรองที่ก่อนหน้านั้นเคยตั้งเยอะๆแล้วมัน book กลับมาทำให้งบดูดีขึ้น มันผ่านไปแล้วหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วส่วนตัวนะส่วนตัวผมไม่ค่อย favor กลุ่ม finance โดยเฉพาะต่างประเทศแล้วด้วยเหตุทั้งหมดนี้ก็คือ upside มันเหลือไม่เยอะนะครับคือได้ประโยชน์แหละ มันต้องมีขึ้นบ้างแหละครับแต่ผมคิดว่ามันได้ไม่ค่อยคุ้มเสี่ยงเท่าไหร่
โอเค
ครับ ก็ผม
คุณพีทล่ะคะ
ตอบสั้นๆแล้วกันฮะก็ถ้าย้อนกลับไปนิดหนึ่งฮะที่ FINNOMENA ถูกคาดหวังว่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องของตัวการปรับขึ้นดอกเบี้ยมันมาจากเรื่องของตัว margin ระหว่างการปล่อยกู้กับในส่วนของตัวการรับฝากเงินว่ามันกว้างขึ้นแต่ณจังหวะนี้ครับผลสุดท้ายแล้วอย่างที่เราพูดถึงก็คือตัว bond yield เนี่ยมันสะท้อนไปเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเองเนี่ยต้นทุนการเงินบางส่วนที่เขารับฝากเงินขึ้นมามันก็มีการปรับสูงเพิ่มขึ้นไปเนี่ย นำขึ้นมาแล้วทำให้ตัว NIM ตรงนี้อาจจะมีลักษณะของตัวที่ price in ไปแล้วและแคบลงมาในระดับหนึ่งแล้วข้อแรกฮะ ข้อที่2ที่ทำให้เขาได้ประโยชน์ในช่วงของตัวการปรับขึ้นดอกเบี้ยก็คือกลุ่มประกันชีวิต เนี่ยฮะเขาได้ประโยชน์ยังไงเพราะว่า ย้อนกลับไปว่าตัวกลุ่มประกันชีวิตเนี่ยเขาต้องเอาเงินไปลงทุนฮะพอดอกเบี้ยขึ้นปุ๊บธรรมชาติเขาคือเขาซื้อหุ้นกู้เขาซื้อพันธบัตรดอกเบี้ยมันขึ้นเขาก็ได้ดอกเบี้ยเพิ่มเติมมากขึ้นแต่ณจังหวะนี้
ใช่
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อ ตัวดอกเบี้ยมันสูงเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆ ธรรมชาติมันของเขาก็จะคล้ายๆกับกองทุนทั่วไปก็คือต้องมีการ mark ราคาแล้วพอ bond yield มันดีขึ้นเพิ่มมากขึ้นปุ๊บเท่ากับว่าราคามันลงตัวนี้ฮะอาจจะมีการ mark ราคาที่เป็น loss ได้บางส่วนในช่วงเวลาสั้นๆซึ่งณตรงนี้มันก็ย้อนกลับมาที่ valuation ว่า valuation มันตึงตัวในระดับหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นณตรงนี้มันน่าจะได้รับผลกระทบเชิงบวกในระดับหนึ่งแต่มันถูก price in ไปค่อนข้างมากแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยยังจะค่อนข้างที่จะผมใช้คำว่าไม่ค่อยชอบในส่วนของตัว finance ละกันเนื่องจากว่า price in ไปเยอะแล้วและ valuation ค่อนข้างแพงครับผม
ถ้าจะเลือกอ่ะต้องเลือกเป็นแบบไม่ใช่ของรวมทุกทั้งกลุ่มอย่างนั้นถูกไหมคะต้องเลือกเป็นแบบที่มันเป็น sub-theme ลงมาอีกทีนึง ตัวไหนยังไม่ขึ้นหรือ
ครับ
winner อันไหนยังไม่มาอะไรอย่างนี้มากขึ้นเพื่อให้มันสามารถแสวงหาโอกาสเติบโตได้อยู่อย่างนั้นปะ
ครับผม
มีเสริมไหมหรือว่าจริงๆแล้วแต่วิเคราะห์ผิดแล้วทั้งสองท่านก็ไม่กล้าบอก
ถูกแล้วครับถูกแล้วครับถูกแล้วครับแต่เพราะที่จริงถ้าเกิดเราพูดถึงหุ้นรายตัวเรามันจะมีหุ้นบางตัวที่เขาได้รับประโยชน์จากการขึ้นดอกเบี้ยอย่างเต็มที่มากกว่าในลักษณะนั้นครับผม เพราะว่าแม้กระทั่ง อ่ะโทษครับครับ
ได้ต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะคุณพีท
อ๋อเพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูถึงพวกโครงสร้างการปล่อยเงินกู้อะไรอย่างเงี้ยฮะสินเชื่อแต่ละแบบก็มีลักษณะของการได้ประโยชน์จากการขึ้นของดอกเบี้ยหรือการลดของดอกเบี้ยที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นในเชิง detail แล้วครับว่าถ้าเกิดเล่นหุ้นรายตัวอาจต้องไปดูโครงสร้างดีๆว่ารายได้หลักเข้ามาจากส่วนไหนหรือว่าจริงๆแล้วตัวธนาคารตัวสถาบันการเงินตรงนั้นเขาเป็นสถาบันการเงินที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยเลยก็ได้เพราะฉะนั้นทำให้พอเราดูในภาพรวมของ FINNOMENA เองเนี่ยมันมีทั้งผู้เสียประโยชน์และได้ประโยชน์ทำให้พอดูภาพรวมเนี่ยมันเลย พอทำให้พอดูในภาพรวมปั๊บประกอบกับในเรื่องของตัว valuation ที่ค่อนข้างแพงเราก็เลยไม่ค่อยชอบครับผม
เนี่ยแหละถึงเป็นที่มาที่ว่าทำไมเวลาที่เราคุยกันถึงเรื่องกองทุนนะคะเรามักจะยกเอา Fund Fact Sheet มาคุยด้วยคือนอกเหนือจากจะรู้แล้วว่านโยบายเขาไปลงทุนอะไรต้องรู้แล้วว่ากลยุทธ์ในการเลือกของเขาในแต่ละกองมีอะไรบ้างแล้วก็ดูด้วยว่า Top 10 ที่เขาถือจริงๆเนี่ยมันเข้า gap กับตัวนโยบายที่เขาทำไว้หรือเปล่าเนาะมันจะได้เป็นการ confirm กันเพราะบางทีอ่ะเอ๊ะทำไมกองนี้นโยบายแบบนี้นะแต่พอไปเจอหุ้นเอ๊ะทำไมเป็นแบบนั้นนะอ๋อเปลี่ยนนโยบายแล้วนั่นเองมันมีนะคะมันมีอยู่จะได้แบบอัปเดตกันไปด้วยเนาะ
ท่านผู้ฟังท่านไหนนะคะสนใจนะคะแล้วก็อยากจะได้รับคำปรึกษาเพิ่มเติมนะคะจากผู้แนะนำการลงทุนส่วนตัวนะคะทาง FINNOMENA ค่ะก็มีบริการนี้ให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านที่สนใจเช่นเดียวกันค่ะโดยบริการนี้นะคะชื่อว่าบริการ FINNOMENA Exclusive Live ที่ปรึกษาการลงทุนส่วนตัวค่ะโดยจะเปิดให้บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำนะคะสำหรับผู้รับบริการที่สนใจค่ะเพียงมีเงินลงทุนตั้งต้นนะคะที่ 500,000 บาทค่ะหากท่านผู้ฟังท่านไหนนะคะสนใจนะคะก็สามารถทำการสแกน QR Code ที่อยู่ที่หน้าจอนี้นะคะเพื่อเข้ารับบริการที่ปรึกษาการลงทุนส่วนตัวจาก FINNOMENA Exclusive ได้เลยค่ะ